ไปท้าย
โอ้ฝนลงเม็ดละย่า <laughs> เปียกแท้ๆเอาเพื่อสิฮอดหน้าบาดนี้
หน้า สิออก
อ่า
แม่มีออกบ่เนาะไป แม่จะออก นี่มันยาว อะไร ไม่ยาวเลยเฮ็ดเด้ป่าเนี่ย
โอ
โอ้นี่แหละ
้อากาศดีขนาด
อากาศดีขนาดเลิกเขาก็เลิกพวงไปดำหน้าบ่ บ้านบางเยี่ยมก็เริ่มดำหน้าแล้วบ่
เขาเริ่มดำแล้ว
เริ่มดำหน้าแล้วพี่น้อง ชาวนานะคะหลังทุ่งมาหน้า
บรรยากาศ
นะคะหลังทุ่งมาหน้า
เริ่มดำแล้ว บรรยากาศดีคักมื้อนี้บ่มีแดดเลย
แม่
ครึ้มแต่เมื่อเช้านี่ ตื่นขึ้นมาลมพัดวีวีว่าปานหน้าหนาวอะ
ฝนตกอยู่เมื่อคืนนี่
อืม
ตกแห้งบ่
บ่
แห้งได้อยู่ตกแห้งหามีหึง
แม่นบ่
อืม
อยู่นี่บ่ตกนี่ฮะก็เริ่มนี่แหล้วสวนก็เจ้าอันนี้ก็
โอ้ โธ่
เขาเจ้าสิเฮ็ดโรงน้ำเด้นี่
สวนพระเจ้านี่คักแท้ ฮะ
เขาเจ้าสิเฮ็ดโรงน้ำเด้นี่
บ่
อืม
โอ้สวนมะม่วงเอ็ดแถวเลย
เขาเจ้าได้ผัวฝรั่งเด้
บ่
คนบ้านวังเยี่ยมนี่ล่ะ
โอ้
เจ้ามาอยู่นาโอ้ยจ้าแนมไปน้ำพุ่นน่ะขาวโลก
แล้วเพื่อนกำลังงามงามเนาะ อืม เพื่อนก็งามงามแล้วก็ปลูกต้นไม้ในเศรษฐกิจพอเพียงเนาะ
อืม
โอ้พี่น้อง
พา FC เบิ่งต้นไม้เจ้าอย่าสิ่งย่าไอชิดเอ้ย ทางฝนตก
โอ้น้ำบ้านเจ้าน้ำมันใสคักแค่นี้
ทางฝนตกมันละ บ่ค่อยดีปานใด
อืม นี่ก็ไปนาภาษานะคะท่านผู้ชม
<laughs> จากสิไปทางใดที่ภาพเทียบทางนั้นแล้วก็แล้วทางนี้แล้วก็แล้ว
เออ เออ
แล้วก็แก้ของมาไว้แหละมื้ออื่นเราก็สิขับรถไถมายามมื้อเช้านะ
โอ้รถไถก็อยู่แต่เฮิรนคุณบ่
เออ
อาจจะไม่ได้เอารถไถใหญ่ปั้นมาซะ
บ่
มันล่มบ่
บ่ลมแล้วมันไปยากมายากแล้วมันไกล เที่ยวไปเที่ยวมาบัดยามเพิ่นใช้งาน
โอ้เอารถไถนะบ่
ยามเพิ่นอยากใช้งานก็
เอา รถไถน้อยละปะไว้ที่คุณเลย
เออ รถไถน้อยไถคาดเอา โอ้ยเบิ่งน้ำพะลึกพะโล้
โอ ยน้ำพลึกพลืออันนี้กู น้ำเฮา
พูนจะเบิ่งให้หน้าทางพูนพูน
โอ้ ฮะ
ถ้าเบิ่งพี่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 น้ำจะเบิ่งแน่
พี่บอก
ปานทะเล
ว้าป่านทะเลแบบนี้บ้านบางเยม
โพดเนาะ
อ้าเฮามาปีนั้นละเลงได้ดอกนี้นะ
อืม
เขาเอ็ดมองเล่นงูเขาเลยเนาะ
เออ
เขาดำหน้าอยู่ปีนี้
พูนน่ะทางงัวทางควายก็เจ้าสิดำเอาล่ะมั้ง
เฮามาปีนั้นเขาเอ็ดมองเล่นงู
อืมพี่กายนี่เขาเจ้าหวานพุ่นน่ะน้ำแหม
บอก
ตะสะออนคัก
ปีกายนี่ก็เจ้าวานบอก
อืม
โอ
แต่ว่าปี้นี้คือนานบานแท้ย่านแม่นได้ดำเอาล่ะมั้ง
ได้ดำเอา
เพราะว่าปีนี้น้ำมันมาไวเด้
เนาะ
มาแล้วก็มาเลยก็หว่านบ่ได้แล้วบาดนี้
เออแม่ แล้งก็แล้งไปละมาละมาเลย
อืม
โอ้น้ำซ่อนขนาดละบาดนี่น้ำหม้อแกงอะไรนี่
ออกเทื่อนึงแล้วได้
บอก
อืม
น้ำหม้อแกง เสียงหน้าพระเจ้าเลยเนาะนะเนาะ
พอดีพอดีกายาวกับ ฝนก็ตกมาให้ได้ดำนาอยู่จังว่า
เออ ว้าวเฮาป่าเฮาดอก สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ FC บุก นาภาษานะคะ เพื่อจะบ่าวบ้านนาจะพาไปเอา อะไรก็ไม่รู้นะคะ ที่นาภาษา บอกว่าเอายามาปล่อย ทิมไว้
<laughs> เขาสิเอามาทิ่มไว้นี่ติ
เอามาทิมไว้ให้ลูกกา
ยามแมลงเขาให้ย่างเมื่อเขาว่าน่ะ
ยามมื้อแลงให้ยามเมื่อบัดนี้ลงแน่นอนบัดนี้
<laughs> สิฮอด
จักสิทางใดไปทางใดมืดตึ๊บ
ย่านบ่ฮอดจำปาดงอยู่ติ
บ่ฮอดแล้ว
จักสิเลี้ยวไสล่ะ
ขนาด FC ถามมาไปทางใดทางใดเจ้าจะถามคนเดี๋ยวค่อยมืดตึ๊บ ทำไมโอ้ยค่อยไม่ได้เป็นคนพื้นที่
เขาพาไปข้อยก็ไปอย่างเดียวล่ะติ
เออค่อยมาจากกกอกค่อยมีจักเพื่อเรือว่าซั่น
<laughs>
ไปปล่อยสิเรือค่อยกันอยู่หั่นละ
อยู่หั่นล่ะติ
แถวนี้พระเจ้าหาเฮ็ดน่ะ
อืมนี่ๆๆเก็บอยู่นี่ล่ะเห็ดขมน่ะกับนี่
เอ อเฮ็ดขมนะเนาะ
เก็บเอาอยู่แต่นี่แหละอืม
เออ
เด้นาข่อยก็ได้น้ำพอดีดำเลยอะนะ
โอ้ผู้ดีดำผู้ดีดำ
มีเบิดซุไร่แหละ
แต่บุกูเออเนาะไม่ได้ซักลงผู้ปีน้ำเนาะเฮ้ย
อืม บ่
ปีนั้นแล้วดูดน้ำจนว่า
นี่กาข้าวเจ้าอันนี้ตกน้ำหลังนี่
บ่
อืม
ดาพระเจ้าเนาะอันนี้
เออ
ตรงหน้าเฮอเก้าอยู่เนาะ
พู้นน่ะ
โอ
ปานน้ำทะเลคือกันนั่นแหละ
้
พอดีดำเลยนี่น้ำส่ำนี้
เดือด โอ้อันนี้ก็ว่านแล้วจ้ะ
แต่ของป้าอ่อน
บ่โอ
อืม้
นี่นะบอน
อันนี้แหละลุงเสือมาไถมาปั่นหว่านให้นี่
โอ้ ตอนนั้นแหละเนาะ
เออ
โอ้พอดีแต่ว่านน่ะ
เบิ่งเราเฮ็ดให้ปีนี้แท้ๆนาก็เราก็จุดแล้วก็อันนั้นให้เบิด
เออพี่นะอุ้ยพอดีแต่ว่านน่ะ
เราเฮ็ดนำน้องเราเฮ็ดคักเด้ลุงเสือ
เออแล้วกันอันนี้เดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวของพูดเลย
อันนี้ข่อยสิดำ
เดี๋ยวเราดำเอาเนาะ
อืม
เออ
นี่ได้ไม้ยูคาแม่นของข่อยเบิดเลย
โอ้ตาลงหินนี่แหละนี่
อ้าวบ่โดดน้ำบ่
คลิปนี้นะคะประมาณนี้นะคะ
ผู้น่ะน้ำสะเต็มแล้ว
ป้าเดี๋ยวก็โดดปีนั้นแล้วจนเป็นวัดเป็นไฮเป็นหิน
เออ บ่ว่าแล้ว
สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะคะ ถึงแล้วนาภาษานะคะ สวัสดีค่ะ
นี่แหละกาก็กำลังเขียว
โอ้กาค่ะ
อันนี้ข้าวดอข้าวเหนียวนี่
บอก
อัน
เขาเจนะบอก
บ่ข้าวอีลาว โอ้ยฝนตกพอดีบาดดี
อ้าวมาหอด
ไอซีดเอ้ ยจอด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  โอ้ยตายตายตายพี่น้อง พี่น้องฝนตก เฮ็ดหยังวะเฮ็ดหยังวะ เฮ็ดหยังวะ บาดทีนี้ รถเพิ่นก็บ่มีหม่องลงเด้เดี๋ยวนี้นะ
ที่เรา
เอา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 ลงได้ปะเอา เอา
อย่าลงรถมาได้ ลงรถมาได้บาทนี้อ้า
เหยียบล้อมันดิ เออนั่นละเหยียบบักเรื่องนั่นละเออโอ้ย
ตาย
เจ้าอะไรเหยียบลงตามให้เว้ย
โอ้
กล้องมานะกล้อง
ยรถอีหยังเว้ย
กล้องมาเนี่ยโอ้ยกันแล้ว
ลงรถก็บ่ได้บัดขึ้นได้อยู่ติ
บัดขึ้นละขึ้นปุ๊บเลย โอ้
นี่
เอาเราทางทั้งไอ้ หน้าทางผมเพื่อนในบ้าน
ใส่
ของบ้านน่ะ
ของป้าอ่อน
อ๋อป้าอ่อนบ่ อ๋อป้าอ่อนเพื่อนบ้านเหรอบ่
โอ้ยหนาวแล้วมันนี่
เออ หนาวอหลีบาทนี่
ย่ากระเป๋าเจ้าเดสะ
อยู่ในรถ
ห่านเจ้าอย่าหาว่าสิลุกกล้าบาทกันนี่
โอเคครับผมนอนเล่นต่อเข้าบ่ได้พ่อตรงหน้าแล้ว
เอ อ
ฮะ
บรรยากาศดีคัก
ตัดใหม่ก็บ่ได้
โอ้กาผู้ดีเอา
บรรยากาศดีปานนี่
เอาไปย่าอันนี้ลงก้าไปตากฝน
<laughs> พูนก้าสีดำนั่น
นี่นะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ก้าข้าวเจ้าพูน
คลิปอันนี้คลิปอยู่บ้านวันนี้มาหอตรงหน้าละบาทนึง
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะ
ครับผมสวัสดีครับพบกับ แฟมิลี่บ้านนานะครับผมมือนี่ผ้ายาอาชีพมัดปล่อยนะอย่านะอย่าอย่าไอ้ปุ๊
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวนุอนุพงศ์ด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ
ไอ้ปุ๊อย่านอนเปียเด้อ เสือกเส้นน้อยๆนะปุ๊
เจอกันคลิปหน้านะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะ
เสือกเส้นน้อยๆนะ